สวัสดีครับเพื่อนๆ คุณแจ้เคยเจอหลายคนที่ทำงานเก่ง พูดเก่ง มีความสามารถเต็มเปี่ยม แต่ลึกๆแล้วกลับกลัวว่า เขาจะไม่ชอบเราไหม เราทำแบบนี้จะโดนเมินหรือเปล่า จะเป็นที่ยอมรับในทีมได้ไหม วันนี้เราจะมาคุยกันแบบเปิดใจ ว่าความกลัวที่จะไม่เป็นที่ยอมรับมันเกิดจากอะไร และเราจะอยู่กับมันแบบไม่เสียตัวตนได้อย่างไร
เคยรู้สึกไหมคะว่า ลึกๆข้างในเนี่ยมันมีความกังวลซ่อนอยู่ แม้ภายนอกเราอาจจะดูเก่ง ดูมั่นใจแค่ไหนก็ตาม แต่คำถามแบบเขาจะไม่ชอบเราไหม หรือถ้าทำแบบนี้ไปจะโดนเมินหรือเปล่านะ หรือแม้แต่เราจะเป็นที่ยอมรับในทีมได้จริงเหรออะไรแบบนี้ค่ะ มันวนอยู่ในหัวของหลายคนเลย วันนี้เราเลยอยากจะมาชวนคุยกันค่ะ มาลองสำรวจรากของความรู้สึกนี้กันดู ความกลัวที่จะไม่เป็นที่ยอมรับเนี่ยค่ะ โดยอิงจากเนื้อหาในความกลัวไม่เป็นที่ยอมรับและวิธีจัดการตอนที่ แปด แล้วก็จะมาดูว่า เออ เราจะอยู่กับมันยังไงดี โดยที่ไม่ต้องสูญเสียความเป็นตัวเองไป
ครับ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากเลยครับ ความรู้สึกกลัวไม่เป็นที่ยอมรับเนี่ย เอ่อ มันไม่ใช่แค่เรื่องคิดไปเองนะครับ จริง ๆ มันเชื่อมโยงกับสิ่งที่เรียกว่า social rejection anxiety หรือถ้าพูดง่าย ๆ ก็คือ ความกังวลว่าจะถูกสังคมปฏิเสธ ซึ่งมันมีคำอธิบายทั้งทางวิทยาศาสตร์ และก็ทางจิตวิทยาที่เอ่อค่อนข้างลึกซึ้งเลยทีเดียวครับ ถ้าจะให้เข้าใจจริง ๆ ว่าทำไมเราถึงกลัวการไม่เป็นที่ยอมรับกันขนาดนี้ มีงานวิจัยชิ้นหนึ่งที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะครับ ของดรแมทธิว ลีเบอร์แมนที่ ยู ซี แอล เอ เขาพบว่าสมองส่วนที่ตอบสนองเวลาเราเอ่อรู้สึกว่าถูกปฏิเสธทางสังคมเนี่ย มันดันเป็นส่วนเดียวกับที่ประมวลผลความเจ็บปวดทางกายภาพเลยครับ
โห จริงเหรอคะ หมายความว่าการโดนเมิน โดนไม่ยอมรับเนี่ย มันเจ็บเหมือนเหมือนเจ็บตัวจริง ๆ เลยเหรอคะในระดับสมอง
ใช่ครับประมาณนั้นเลย คือมันให้ความรู้สึกเจ็บปวดได้จริง ๆ ในระดับสมอง ซึ่งเรื่องนี้มันมีที่มาที่ไปนะครับ ถ้ามองในเชิงวิวัฒนาการเนี่ย คือในอดีต มนุษย์เราอยู่รอดได้ก็เพราะรวมกลุ่มกันใช่ไหมครับ การเป็นส่วนหนึ่งของเผ่าของกลุ่มเนี่ยสำคัญมาก การถูกขับไล่ออกไป มันหมายถึงเอ่อความเสี่ยงถึงชีวิตเลยนะ
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ
แม้ว่าปัจจุบันสังคมเราเปลี่ยนไปแล้ว เราไม่ได้อยู่ในสภาวะแบบนั้นเป๊ะๆ แต่สัญชาตญาณลึกๆ เนี่ย ความต้องการเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่ม มันยังฝังแน่นอยู่ ทีนี้พอมันมาอยู่ในบริบทปัจจุบัน อย่างในที่ทำงานหรือในสังคม การที่เราไม่ถูกรับฟัง รู้สึกว่าตัวเองแปลกแยก หรือไม่ถูกนับรวมเนี่ย มันก็ไปกระตุ้นความรู้สึกเจ็บปวดดั้งเดิมอันนี้ขึ้นมาได้เหมือนกันครับ
อืม พอฟังแบบนี้แล้วเข้าใจเลยค่ะว่าทำไมมันถึงมีอิทธิพลกับความรู้สึกเรามากๆขนาดนั้น มันเชื่อมโยงกับความเจ็บปวดจริง ๆ แล้วก็สัญชาตญาณการอยู่รอดของเราเลยนี่เอง แล้วประเด็นที่ว่า บางทีการที่เรายิ่งพยายามมากๆอะค่ะ เพื่อให้คนอื่นยอมรับ กลับกลายเป็นว่ายิ่งทำให้เรารู้สึกโดดเดี่ยวมากขึ้นไปอีก อันนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงคะมันดูย้อนแย้งนิดๆนะคะ
ครับ มันเป็นนกลไกที่ออกจะซับซ้อนนิดนึง ส่วนหนึ่งมันมาจากสิ่งที่เราอาจจะเรียกว่าการปลอมตัวตนหรือ identity masking นะครับ คือคือการที่เราพยายามสร้างภาพลักษณ์บางอย่างขึ้นมา หรือปรับเปลี่ยนตัวเองให้คนอื่นพอใจมากเกินไป
อ๋อ เหมือนใส่หน้ากากเหรอคะ
คล้ายๆ อย่างนั้นเลยครับ เช่น อาจจะแสร้งชอบในสิ่งที่เราไม่ได้ชอบจริง ๆ หรือไม่กล้าแสดงความเห็นที่แตกต่างออกไป เพราะกลัวเขาไม่พอใจ พอเราทำแบบนั้นบ่อยๆ ไม่ได้เป็นตัวเองจริงๆ หนึ่ง คือมันเหนื่อย สอง คือมันทำให้เราไม่รู้สึกเชื่อมโยงกับใครอย่างแท้จริง เพราะความสำคัญมันไม่ได้เกิดจากตัวตนจริง ๆ ของเรา
อืม จริงค่ะ แค่คิดก็เหนื่อยแล้ว
คือประสบการณ์ในอดีตครับ ถ้าใครเคยมีบาดแผลจากการถูกเมินเฉย ถูกปฏิเสธ หรืออาจจะโดนตีตรามาซ้ำๆ มันก็จะสร้างความกลัวฝังใจขึ้นมาทำให้ไม่กล้าเปิดใจ ไม่กล้าแสดงความเป็นตัวเองออกมาอีก เพราะลึกๆ มันกลัวว่าจะเจ็บปวดซ้ำรอยเดิม
เข้าใจเลยค่ะ
แล้วที่น่าสนใจคือ บางทีคนที่เรามองจากภายนอกว่า เขาดูมั่นใจมากๆเลยนะ เช่นคนที่อาจจะพูดเสียงดังเป็นพิเศษ หรือคนที่ดูขยันมากๆ หรือแม้แต่คนที่ชอบเล่นมุกตลกตลอดเวลา บางทีพฤติกรรมเหล่านั้น อาจจะเป็นเหมือนกรอบป้องกันตัว หรือเป็นการพยายาม เอออย่างที่คุณบอกเมื่อกี้ เหมือนพยายามซื้อความรัก หรือซื้อการยอมรับ เพื่อปกปิดความกลัวที่ซ่อนอยู่ข้างในก็ได้ครับ
คำว่าซื้อความรักนี่เห็นภาพชัดเลยนะคะ มันสะท้อนความพยายามที่มาจากความกลัวจริง ๆ พอเราเข้าใจที่มาที่ไปความซับซ้อนของมันแบบนี้แล้วเนี่ย มันก็ยิ่งทำให้เห็นว่า เออการหาวิธีรับมือกับความรู้สึกนี้มันสำคัญนะ จากข้อมูลที่เราดูกันมา มีแนวทางไหนที่น่าสนใจบ้างคะ ที่จะช่วยให้เราจัดการกับความกลัวนี้ได้ โดยที่ไม่ต้องฝืนความเป็นตัวเองมากเกินไปค่ะ
จุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดเลยที่แหล่งข้อมูลเขาเน้นย้ำมาก ๆ คือ การหันกลับมายอมรับตัวเองก่อนเลยครับ มันคือการตระหนักรู้ว่า เออเราไม่จำเป็นหรอกที่ทุกคนบนโลกจะต้องมาชอบเรา แต่ที่สำคัญคือเราต้องไม่ทอดทิ้งตัวเอง เริ่มจากการให้คุณค่ากับความคิดความรู้สึก หรือความต้องการของเราจริง ๆ ก่อน ไม่ใช่รอให้คนอื่นมาเห็นชอบมาอนุมัติคุณค่าในตัวเรา ใช่เลยครับ แล้วก็เสริมจากตรงนั้น การแสดงความคิดอย่างจริงใจก็เป็นอีกขั้นตอนที่สำคัญมาก ๆ คือการที่เรากล้าที่จะเห็นต่างบ้าง อย่างสร้างสรรค์นะครับ หรือกล้าที่จะยืนหยัดในสิ่งที่เราเชื่อจริง ๆ ไม่ใช่ว่าทำเพื่อท้าทายใครนะครับ แต่เป็นการแสดงตัวตนที่แท้จริงของเราออกมา การทำแบบนี้ช่วงแรกๆอาจจะรู้สึกน่ากลัวนิดหน่อย
ใช่ค่ะ อาจจะกังวล
ครับ แต่ในระยะยาวเนี่ยมันจะช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่จริงใจ และมีความเคารพซึ่งกันและกันได้มากกว่า การที่เราพยายามจะเอาใจทุกคนตลอดเวลา
อื ม เห็นด้วยเลยค่ะ แล้วก็มีอีกมุมที่น่าสนใจเหมือนกัน คือเขาแนะนำให้ลองหันไปสังเกตคนที่ยอมรับเราอยู่แล้ว โดยที่เราไม่ต้องพยายามอะไรเลย คือบางทีเราอาจจะมีคนเหล่านี้อยู่รอบตัวนะคะ เพื่อนครอบครัวหรือเพื่อนร่วมงานบางคน แต่เราอาจจะมองข้ามไปเพราะมัวแต่ไปโฟกัสกับคนที่ไม่ยอมรับเรา
อืม อันนี้จริงเลยครับ
การที่เรากลับมาระลึกถึงคนกลุ่มนี้มันจะช่วยย้ำเตือนว่า เฮ้ย เราก็มีคุณค่านะ เราก็ได้รับการยอมรับในแบบที่เราเป็นอยู่แล้วจริง ๆ มันเหมือนเป็นหลักให้ใจเรายึดเหนี่ยวได้ค่ะ
ครับ เป็นการปรับโฟกัสที่ดีมากเลยครับ
สรุปแล้วเนี่ย ความกลัวว่าจะไม่เป็นที่ยอมรับ เอาจริง ๆ มันไม่ใช่เรื่องผิดปกติอะไรเลยนะคะ มันแทบจะเป็นเหมือนความต้องการพื้นฐานทางใจของมนุษย์เราด้วยซ้ำที่อยากจะรู้สึกเชื่อมโยง อยากเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่ม แต่หัวใจสำคัญจริง ๆ ก็คือ การที่เราต้องรู้เท่าทันความรู้สึกนี้ แล้วก็ไม่ปล่อยให้ความกลัวมันมาครอบงำชีวิตเรา จนเราไม่กล้าเป็นตัวเอง ไม่กล้าแสดงจุดยืน หรือไม่กล้าใช้ชีวิตในแบบที่มันสะท้อนตัวตนของเราจริง ๆ ในแหล่งข้อมูลที่เราดูกันมา มีข้อความหนึ่งที่รู้สึกว่าเออ มันทรงพลังมากๆเลยค่ะ เขาบอกประมาณว่า ใครบางคนที่อาจจะดูเงียบๆ ก็เป็นที่รักได้นะ ใครบางคนที่อาจจะดูซื่อๆตรงๆ เขาก็สำคัญ คือไม่ว่าเราจะเป็นคนแบบไหนอะค่ะ เราต่างก็มีคุณค่า มีความสำคัญในแบบของเราเอง แล้วตัวตนแบบนั้นแหละ ที่มันมีคุณค่ากับผู้คนรอบข้างได้ โดยที่เราไม่ต้องพยายามฝืนเป็นคนอื่นเลย
จากภายนอกเพียงอย่างเดียวนะครับ แต่บางทีมันอาจจะเป็นการที่เราหันกลับมา ยอมรับในความต้องการการยอมรับของตัวเราเองเสียก่อน
อ๋อ หมายถึงยอมรับ
ว่าเราก็มีความต้องการนี้น่ะนะคะ
ใช่ครับ คือเข้าใจไปเลยว่า ความรู้สึกอยากเป็นที่ยอมรับเนี่ย มันเป็นส่วนหนึ่งของความเป็นมนุษย์เรานี่แหละ ไม่ต้องไปตัดสินว่ามันถูกหรือผิดดีหรือไม่ดี แค่รับรู้มันเข้าใจมันอย่างลึกซึ้ง การที่เรายอมรับและเข้าใจตัวเองในระดับนี้เนี่ยแหละครับ อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง แล้วก็ยั่งยืนที่สุดก็ได้ครับ
มันไม่ได้ผิดนะเพื่อน มันเป็นความต้องการพื้นฐานของใจคน แต่ถ้าเราปล่อยให้มันใหญ่เกินไป เราจะไม่กล้ายืนด้วยเท้าของตัวเอง คุณแจ้แค่อยากบอกว่า ใครบางคนที่เงียบก็เป็นที่รัก ใครบางคนที่ซื่อก็สำคัญ และคุณนั่นแหละ ก็มีค่ากับทีม โดยที่ไม่ต้องฝืนอะไรเลย